จุดนี้และจุดนี้ แล้วก็จุดนี้ในมือซ้าย เป็นจุดที่บอกว่าชีวิตในอนาคตข้างหน้ายังพอมีหวัง ยังมีสิ่งดีๆที่มองเห็นที่จะเข้ามาในชีวิตได้อยู่นะครับ ดูสิ่งที่มันเหมือนกันก่อนนะครับ ระหว่างมือซ้ายกับมือขวาก็คือแนวของเส้นชีวิต เป็นแนวของเส้นชีวิตที่จะต้องมีการเดินทางการเปลี่ยนแปลงของชีวิต และก็มีความไม่แน่นอนคือจุดของเส้นที่มันฉีกยิงลงมาเดินวิปริตนะครับ ทั้งสองข้าง และมันจะมีผลทำให้เจ้าของมือจะเป็นคนที่มีความรักอิสระมีความเป็นตัวตนของตัวเองอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ดูแนววาสนามือข้างซ้ายก่อนนะครับ เพราะนี่คือแนวของเส้นวาสนาที่ออกไปจากเส้นชีวิตที่มันเป็นเส้นแยกลงมาด้านล่างนี้นะครับ แต่เส้นวาสนาเนี่ยมันจะเป็นเส้นลักษณะซ้อนๆกัน คือมันเป็นขาดแต่มันไม่ขาดห่างๆขาดซ้อนๆคล้ายกับว่าเป็นการเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนงานบ่อยๆ เปลี่ยนแล้วปุ๊บก็มีตัวมารองมารับไปเรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆ มีเงินมีอะไรใช้ไปเรื่อยๆอยู่ เพราะการที่เส้นมันขาดซ้อนแบบนี้มันไม่ได้ขาดห่าง เห็นแล้วมีจุดรองรับรออยู่ มีงานรออยู่นั่นเองนะครับ ช่วงหนึ่งก็หาเงินได้ใช้ได้กินได้อยู่ได้ใช้อยู่ก็คือส่วนนี้ แต่มันก็อยู่ในล่าลำบากนั่นแหละ แสดงว่าชีวิตก็คือมันต้องลำบากก่อน จะได้อะไรมาคงไม่ได้มาง่ายๆ ลักษณะรับจ้างไปเรื่อยๆ เมื่อบวกกับวาสนามือข้างขวาที่เข้าล่าลำบาก มันก็คืองานใช้แรงด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนเส้นที่ฉีกลงมาข้างเส้นวาสนาคือมีความพยายามไม่สิ้นสุด และในต้นเส้นวาสนามือข้างขวาก็อยู่ในจุดที่มันบอกว่ามีความไม่แน่นอนทางการงานด้วยเช่นกัน คือต้นเส้นที่มันขึ้นไปหาล่าลำบากนั่นเอง และมันยังมีเส้นหนึ่ง เส้นจากตำแหน่งเนินโลก ลากเข้ามาหาตัวนี้ จึงจะยังมีผลให้เจ้าของมือนี้อยู่ไม่ติดที่ไม่หยุดบ้าน อยู่ไม่ติดที่มีเหตุให้ต้องร้อนใจออกจากบ้าน ส่วนเส้นสีแดงนี้จะแทนด้วยเส้นคุ้มกัน อยู่ในตำแหน่งที่ช่วงของเส้นชีวิต
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
นะคือเป็นเส้นชีวิตที่มันแตกนะครับ มันขาดแตกด้วยแหละ นี่คือมันจะแตกมาอย่างนี้ แล้วก็ฉีกเข้ามาด้านใน ส่วนเส้นสีเหลืองที่มันโผล่ขึ้นมา คือเส้นที่บ่งบอกว่าผู้ใหญ่ทำให้ทุกข์ในช่วงอายุยังน้อยนะครับ ถ้านับจากอายุล่างขึ้นบนเนี่ย ยังยังยังไม่ถึงยี่สิบเลยซ้ำ ประมาณสิบกว่า คงจะมีสักเรื่องราวอยู่นะครับทำให้ชีวิตพลิกผันในช่วงนั้นเพราะมันจะมาตรงกับช่วงนี้ เพราะข้างบนเนี่ย คือเป็นแนวของเส้นชีวิตที่มีคำว่าไม่แน่นอน พอมันเลื้อยมันแอ่นตัวเข้ามาอย่างนี้ มันเป็น ชีวิตที่มีความไม่แน่นอนในช่วงประมาณว่าหลังอายุสิบสองแต่ไม่เกินสิบหกนะแถวๆนั้นนะครับก็คือจุดนี้ และจุดที่มันจะเกิดเรื่องราวอีกช่วงหนึ่งก็คือสี่สิบสองมาสี่สิบเก้าเพราะจะมีเส้นร้อนใจในหลักฐานเชื่อมถึงด้วยสิ่งที่ทำให้ร้อนใจตัวนี้มันก็คือด้านที่อยู่ด้วยด้านการเงินด้วยเพราะมันจะมาชง โยงกันกับเส้นสีฟ้าตัวนี้นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของห้องเช่าห้องแถวที่ติดกันนะพอดูแล้ว มันเหมือนเป็น เป็นตึกเป็นอะไรที่ปลูกติดกันเจ้าตัวก็จะได้มาอยู่ใน ส่วนนี้ด้วยนะช่วงเวลาหนึ่งนะครับเลยมีเส้นร้อนใจเนี่ยก็คือตัวนี้ มาติด ร้อนใจคือหาเงิน มาเช่ามาผ่อนมาอยู่นั่นแหละมันมันก็เลยมาลำบากในลักษณะของการ ไม่มีที่อยู่ที่แน่นอนนี่แหละครับคือจุดหนึ่ง ที่มันเป็นจุดอ่อนของชีวิตของมือนี้ อย่างจุดนี้ก็เป็นแนวของลักษณะของเส้น เป็นแนวลักษณะของเส้นทำเพื่อผู้อื่นนะครับโดยที่เขาก็ไม่เห็นค่าเท่าไหร่ด้วยแต่จุดที่มันวิ่งเข้าไปหาเส้นชีวิตเนี่ย แต่จุดหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือส่วนนี้นะครับ คือส่วนที่มันวิ่งลงมาข้างล่างเนี่ย ทีแรกมันคล้ายเส้นเป็นหนี้ แต่หนี้ตัวนี้ไม่ใช่เงินไม่ใช่หนี้การเงิน มันเป็นหนี้บุญคุณ นะครับ ใช่หนี้บุญคุณ เพราะจุดนี้มันตีมันเหมือนคล้ายลักษณะของเป็นลักษณะของพื้นที่นะเป็นลักษณะของพื้นที่คล้ายๆวัด ก็คือส่วนนี้ชีวิต มีหนี้บุญคุณวัดก็ได้ก็คือจะได้อยู่วัดก็ใช่ก็คือส่วนนี้นะครับ จุดที่มันลากลงมาเนี่ย
ก็เป็นได้
พอมาดูด้านบนเนี่ย ถ้าหลังอายุสามห้าขึ้นมาจะเป็นช่วงที่ดวงไม่ดี เพราะเส้นวาสนาส่วนนี้เนี่ยมันเป็นเส้นปะประเส้นไม่ ไม่ชัดเป็นเส้นขรุขระด้วยนะเป็นเส้นไม่ไม่คมนะเนี่ยจุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นนี้ตัดเนี่ย เป็นสามเหลี่ยม มันเลยเกิดอาการ ปัญหากดดันตัวเอง มันก็จะมาตรงกับข้างนี้ มันก็จะมาตรงกับมือข้างซ้ายเหมือนกันเนี่ยมีวาสนาขึ้นมาจุดนี้ อีกเส้นหนึ่งมันจะเป็นลักษณะเส้นไม่ชัดเป็นเส้นบางๆ คดๆสายๆเหมือนกันในจุดนี้ก็เริ่มเสียแล้วเนี่ย หลังสามห้า สามหกขึ้นไปชีวิตช่วงนั้น มันจะเป็นลักษณะอ่อนแอลง ปัญหาสุขภาพหรือการเงินจะไม่ค่อยดีด้วยนะครับ ทำอะไรอยู่มันก็ต้องมีเหตุให้ต้องหยุดชะงัก เส้นมันบางแล้วก็เป็นเส้นขาดขาดปะปะด้วย มันคือความไม่แน่นอนของชีวิต ผู้ใดที่มีเส้นลักษณะไม่แข็งแรง เงินงานการดำเนินชีวิตก็เช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูในเส้นที่ภาพรวมในต่อจากนี้ไปหาอนาคตนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยที่ขีดไว้นี่ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีเป็นเส้นที่มีความชัด หมายถึงว่าโอกาสดีๆ จะมีรายได้การเงินมีงานเข้ามาให้ได้ทำนั่นแหละ เกิดบนเส้นหัวใจสิ่งที่ใจอยากจะทำก็จะได้ทำก็คือส่วนนี้นะครับ เส้นบนเดินอาทิตย์นี้ด้วยเช่นกัน และมือซ้ายคือเส้นสีฟ้าตัวนี้ด้วยนะครับ แต่มือซ้ายเนี่ยมันจะมีเส้นลาก เส้นลากไปลงในช่องเสียหาย นี่คือเส้นลักษณะแบบนี้ไม่ดีเหมือนกัน ประมาณว่าถ้าได้อะไรมา มัน มันมีเส้นนี้ก็คือจ่ายหมดเหมือนเดิมนะ สุดท้ายมันก็จะไม่เหลือ เพราะ เพราะแนวเส้นมันก็ดึงลงไปหาในช่อง เสียหายอยู่แล้ว หรือถ้าเป็นงานนะ ในมือซ้ายนี่บอกว่าเป็นงานที่ เป็นลักษณะของงานชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ เพราะว่าเส้นอีกนั่นแหละ เส้นมันดูย่อยๆอยู่บางๆ เส้นมีน้ำหนักที่ ไม่ค่อยคมนักนะครับ เนี่ย เส้นมันดูไร้ทิศทางนะ มันวกเข้าไปหาเส้นวงสุกนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ด้านอารมณ์ความรู้สึก ก็ออกแนวหดหู่ท้อถอยด้วยเหมือนกันนะครับ ระแวงระวังตัวเยอะนั่นแหละ และจุดที่บอกว่ามันจะเป็นจุดดีก็คือตั้งแต่อายุ สี่สิบเจ็ด ไม่เกิน ห้าสิบ ถ้าจะเป็นโชคเป็นความสำเร็จอะไรที่จะได้มา ก็ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ คือสิ่งที่จะได้เข้ามา ในชีวิตนั่นเอง สองเส้นนี้บอกแนวถึงความพยายามของเจ้าของมือนะครับ ใฝ่ดีใฝ่ความก้าวหน้าก็คือส่วนนี้ แต่มีอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดเสียก็คือเส้นปะประ เส้นดูแล้วมันมันขาดคุณภาพ มันไปลงในช่องเนี่ย เป็นช่องในช่องผิดหวังเนี่ย อันนี้ก็เสียอีกนะครับ เส้นพวกนี้ เสียด้านเครดิตด้านการเงิน พูดอะไรคนก็ไม่ค่อยเชื่อถือ ทำดีกับญาติพี่น้อง พอเขาได้ดีประมาณว่า เขาก็ไม่เห็นหัวตัวเองอยู่เหมือนเดิมนะ เนี่ย คนที่มีเส้นอาทิตย์เสียเนี่ยนะครับ อะไรที่มันเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือความดีความงามที่ทำไปแล้วคนเขาก็มองไม่ค่อยเห็นนะนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคิดจะไปลงทุนเอาทุนตัวเองไปทำนี่อย่าทำเด็ดขาด มันจะได้ไม่คุ้มเสีย เพราะมันมีเส้นวงสุกมาเป็นตัวล่อ ล่อให้เกิดความอยากดีอยากได้เนี่ย แล้วก็เส้นเนินอารมณ์ในฝั่งนี้ด้วยนะครับเนี่ย ก็เป็นเส้น ไม่สวยอีกนั่นแหละ ก็มีความพยายาม เป็นความพยายามที่ดีที่คิดจะสู้นั่นแหละนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
พอมาดูแนวของเส้นสมองทีนี้ เป็นแนวของเส้นสมองที่มีลักษณะขาดซ้อนด้วยนะครับ คือมันสั้นมันสั้นมันมาขาดอีกจุดหนึ่งแล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งแล้วก็มาอีกเส้นหนึ่งถ้าคิดเร็วตัดสินใจเร็วจะเกิดความผิดพลาด ต้องคิดใหม่ คิดในมุมมองใหม่ๆคิดรอบคอบขึ้น จึงจะดีกว่านะครับถึงความสามารถของสมองนี่เรียกว่ามีความสามารถแต่ขาดโอกาส และขาดทุนการเงินนั่นเองนะครับส่วนถ้าพูดถึงด้านของความรักชีวิตคู่ล่ะโอ้อันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเลยเส้นคด เส้นเอียงเส้นแตกคือความไม่แน่นอนของใจของความรักด้วย มีแล้วก็อยู่กันไม่ยืดไม่นานสุดท้ายก็เลิกนะครับแบบนี้ อยู่คนเดียวจะดีกว่า สองเส้นนี้เป็นแนวเส้นคุ้มกันเส้นช่วยเหลือ อันนี้คือแนวของเส้นหลักฐานนะครับวิ่งมานี้ มาสุดแค่นี้ และเส้นชีวิตส่วนนี้ก็เป็นเส้นที่ห่างหายไปเลยบางๆอ่ามันเป็นเส้นบางๆแล้วก็มาหยุดชนกันอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่ง โผล่ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่จะได้ช่วยเหลือสิ่งที่จะเข้าไปอยู่ มีหลักฐานตัวนี้ มันคล้ายสัญลักษณ์บอกว่าเป็นวัดนั่นแหละนะครับในมือข้างซ้ายเหมือนกันกับมือข้างขวา คือเขาพยายามบีบนะมือแบบนี้นะบีบให้ต้องบวช นะครับบีบให้ต้องบวช เพราะสิ่งหนึ่งที่เห็นมันตรงกันคือในวันเดือนปีเกิดมันชัดกับตัวนั้นกับตัวนี้ด้วย ที่บอกว่า ทุกอย่างถ้าทำมากินอะไรไปแล้วนะสังเกตตัวเองได้เลยใครมีมือแบบนี้นะครับ มันจะล้มมันจะเหลวทุกอย่างทำดีกับคนก็ไม่ขึ้นนี่นะ คือวิธีคิด มันจะบีบให้เจ้าตัวนี้ ต้องไปใช้ชีวิตในร่มกาสาวพัสตร์นะครับ จะเรียกว่าชีวิตมันบีบเข้าหาทางธรรมก็ว่าได้เพราะแนวของเส้นวาสนาไม่ว่าจะมือซ้ายมือขวา เส้นบางๆเส้นประประเอยแล้วก็มีเส้นตัดเส้นขวางอีกทุกอย่างมันวิ่งไปลงในช่องผิดหวังหมดต่อให้บวชก็ยังมีมารผจญอยู่เหมือนกันนะมือนี้ พอเส้นสำคัญก็เสียเส้นวาสนาก็ไม่เข้มแข็งอีกเส้นจิตใจก็วกขึ้นวกลงไม่แน่นอนอีกนะครับสำหรับมือที่มีชีวิตในการพลิกผันเปลี่ยนแปลงนี้เองนะครับ ก็มีโดยประมาณนี้ขอบคุณและสวัสดีที่ติดตามได้ดีเสมอมานะครับ ก่อนจบขอฝากไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ